ขออนุญาตนะครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสอง
นโยบายของท่านผู้ว่านะครับที่บอกว่าเม็ดเงินจะกระจายในจังหวัดระยองได้รวดเร็วที่สุดคือการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ทีนี้กิจกรรมหนึ่งที่ทางท่องเที่ยวและกีฬาต้องจับขับกับททท ท่องเที่ยวและกีฬาครับก็ ครั้งนี้ก็เป็นครั้ง
เงาะกินได้ใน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 ส่วนเงาะนะฮะแล้วแล้วต่อก็เข้าไปในส่วนของสวนทุเรียนที่เราปลูกใหม่ประมาณสามปี
ถ่ายถ่ายเงาะถ่ายเงาะ
เงาะที่เนี่ยมันมีหลายแปลงท่านคือหนึ่งสองข้างล่างอีกสองแปลง ฮะพอเก็บไปเรื่อยเพราะมันสุกเรื่อยฮะ ลูกลูกเล็ก
เก็บทานได้เลยค่ะ ทานก่อนได้เลยลองชาวบ้านมามาใกล้ๆนายหน่อย
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
เกษตรเร็วๆ
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
เยอะเยอะเยอะขึ้น
เพราะนั้นเราเพิ่มมา ข้างบนก็จะมีฮะ เขาขึ้นไปข้างบนไปเก็บไว้หมด แปลงเก็บกินได้เลยฮะ
นี่นี่ต้นลำไย มีลูก ปลูกเอาล่ม
คน
แล้วสีโสพลเนี่ย มันอยู่เส้นตำบลวังจันทร์สิ
ครับ
แล้วก็เลยว่า เออนึกว่าจบไปแล้วแต่วันที่เรางานป่าเราคุยกัน นึกว่าจบแล้ว
มันมีมันมีก้านยาวสุกอยู่ลูกนึงนะ หมอนี่ก้านยาว ก้านยาวมันนิดเดียวก้านยาว
โอเคพี่กินเลย
สองสามครับ หนึ่งสองสามครับ โอเคครับ
เพราะบางทีมันต้องมันต้องทำอ่ะถ้าไม่ทำ
ไม่ทำมันเสียนะถ้าระยะยาวระยะยาวเสีย
ไม่ลุงฉายแกบอกว่าทำไมไม่ตรวจทั้งลูกไม่ตรวจโน่นนี่อะไรแกไม่รู้
ครับเรียบร้อยครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไอ้ ตัวกระบอกกับคั่วครับ
คั่วแล้วมันมีที่เป็น
ไอ้ดำๆอ่ะดำๆครับดำๆเอามาตีให้มันแตก
ตีแล้วก็กินกินข้างใน
ครับข้างใน
เดี๋ยวว่าเข้าโบราณหมดว่าเอาเนี่ยไปผสมน้ำตาลกับเกลือแล้วเป็นที่มาหมด
พี่การไม่ต้องกลับนั่งพักก่อนวันนี้เรา จบแล้วจบแล้ววันนี้